แสนห้า
เอาแน่ฮะ
ขอพัน
น่ายิ่งไหน
อืมนะเออมาดิ
แสนห้า
จงจงหน้าเดี๋ยวจงดิ ไปเองเลยบ่ได้ยากเลย
หมื่นหมื่นแปด
งัดไว้บ่ไปเนาะมีไว้เนื้อ
ทางแรกเนาะ
ห่างห่างแรงกูซ้ำ
เงียบแล้วตอนนี้ตลาดเงียบแล้ว นี่เด้นี่เด้ตัวน้อยๆนี่
โอ้กูบาไปเดือนเลย
อ๋อตัวอะไรเดี๋ยว
เฮ้ยมันเราเก็บดอกเราโตแรกไง
ตัวเดียว
บอกเราโตแรกคนนี้
อืม
โอ้
โอ้ สามตัวร้อยสามตัวร้อย
เก็บจิ้มแล้ว
ขายหมดแล้วขีดขีดไว้แล้ว อะไรล่ะ
ลุกดีไหม
แม่
ย่างแต่ตัวแม่เบิดตัวผู้เบิดล่ะ
เงินสามหมื่นห้า เงินห้าพันบอกให้เงินสองหมื่นสอง เงินสองหมื่นห้าร้อยพวกเอา
สองหมื่นห้าร้อย
เก้าเลือกก็เลยนะ
หมื่นเก้า สี่หมื่นห้า จับใครเบิ่งเบิ่ง ฮะ หนึ่งหรือสอง สอง เอาแยกแต่ลูกสองหมื่น
รู้มั้ยน่ะเนี่ยแม่ก้อนมั้ยน่ะ
ห้าห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย
นี่ก้อนไอ้บะหมื่น
แน่ตัวลูกสองหมื่น
แต่ตัวกี้ก่อนกูเอาปึ๊กไว้เลยมัน
พุดกว่าเนาะเออ
มาน่ะครับพี่ อ๋อตอนนี้
สองสองสองหมื่นห้า
มาพ่อท่านน่ะ
นี่น้องความ
อืมกากวนเนาะ
ท่านน่ะพ่อท่านน่ะ
อ๋อทวีโทศิวะไล
ไอ้
เราก็
ที่ว่าเนี่ยก็น่ะโคตุล
ของกี่กระเซ้ากว่านี้
ไอ้พุดก่อนเนี่ยไม่รู้เลยโปรยระเลยนะเนาะ
เออเออ
โปรยเส้นเส้นก้อนแล้วล่ะ เฮ้ย
จีกันรอ
กี่สองหมื่นสาม
แค่
เออกูธรรมดากูชอบเลย
ลูก ซี วาย นี่เราจับลูก ซี วาย
ได้ได้ได้
โอ้ออกดังก็เนี่ยลูก ซี วาย
ได้ด่างเขาพี่ด่างชื่อ
แม่ลูก สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย แยกลูกสองหมื่น
ได้ได้ด่าง
อืม
พี่ด่าง
ก็นี่โอ้ยดัง
แต่ตึง
ดัง
อย่าพอเจเดอเจดึงนอเดินมามาโจ
เดี๋ยวมาใส่เฮเตอร์เนี่ยจริงเออ
ตัวนี้สิถ่ายรูปแล้วสิส่งไปทางบ้าน
แมนแอส
เขา
มูให้เจก
ว่าสิเอาบ่แม่นบ่
ครับแม่
เออเอา ขายให้ลูกมันลอยแห้ง
รออยู่
นี่ลุงว่า
ราคาเขา
ลุงเรียกอนาคต
ครับครับ
ราคางวดตัวนี้นี่เขาซื้อมาตัวนั้น
แป๊บเดียวเกี่ยวเขาแล้วนี่
เขาขาดทุนให้แปดพันเลย
เกี่ยวเขาแล้วไว้ไงมันรับ
ว่าหาหมื่นกว่าเลย
สองหมื่น
สามเก้า
โอ้เลย
ง่วงสามเก้า
โอ้รอ
มันใหญ่ขึ้นปานใดดอกนี่ปืนมือเกี่ยวเข่านะมันสิใหญ่สามใดเอาอีก
เกี่ยวเกี่ยวแล้วเกี่ยวคอแล้วเกี่ยวคอแล้ว เกี่ยวเกี่ยวคอ
นี่มือมือเกี่ยวเข่านี่มันสิใหญ่สามใดสองสามหมื่น
ฮัลโหล
ฮะ
เออเออเออ
ไข่สองไข่สอง
มาทางไหน
ไข่สอง
ไป
ไป
ชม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 ก่อนชมไปเรื่อยๆนะนะ
ไม่นั่งก็มีครับไม่นั่ง
แม่นั่ง แม่นั่งก็ได้แม่นั่งแม่สาว
สองหมื่นสี่ปัญหา
สองหมื่นสองหมื่นสี่ปัญหาแม่นาค
ไม่นั่งไม่นั่ง
แม่นั่ง
ไม่นั่งแล้วไม่นั่ง
นั่ง
แม่นั่ง ว่า มันลูกหน้าเออลูกมัน
จำแม่
แจมแจมแจมลูกนี่ ลูกบักพริกแดง เจ็ดหมื่น
อยากกินน่ะ
สองแปดห้าร้อยราคานำกัน สองแปดห้าร้อยราคานำกัน
เขา เอามาจากเขาบ่
<laughs> สองแปดห้าร้อยสองหมื่นแปดพันห้าร้อย สองหมื่นแปดพันห้าร้อย
เอาไปไง จะเลี้ยงอยู่ในง่วงมันง่วงที่ไหนบอกก็ยังไงอยากกลับบ้านเลย รับประกันหาทองกระถือไม่ต้องญาติดอก รับประกันเลยหาทองกระถือ
มันมาทกดอกงัวสาว โอ้บ่สาวแล้วงัวนี่
อยากขาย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 แล้ว
กูเกลี้ยงนะ
เกรง เกรงเลยนะ โอ้ตะบอย
ลูกหลาย เอาไปสามร้อยไปเจ็ดสิบสามร้อย เอาก็ยังไงใครจะขายนี่
ง่ายเขาไม่ได้ซื้อง่าย
มันจะเลี้ยงเนาะงัวเนาะ
แม่นบ่ ได้บ่
ไม่ได้ดอกป๋ามันลุก เจ้าทุนขึ้นจะเจ็ดสิบเอาก็ได้สองร้อยไปเจ็ดสิบสองร้อย ไปลุก เนี่ย
มันมันหนาคือฝรั่ง
โอ้
ห้าร้อยสองร้อยเข้าไป
คือฝรั่ง
โอ้ขาด มาเจ็ดพันเจ้าสองร้อยโอ้อันนี้ก็หู้เลยเดี๋ยวเขาบอกเจ้า
สองหมื่นแปดพันห้าร้อย
นั่นนะก็จำนี่เลยกลมอยู่
เออ
ไม่ห้าร้อยคนนั้นหรอ
สองเจ็ด
สองเจ็ดแปดร้อยลดแล้วเอ้าได้กันแล้วตัว
เอาได้กันแล้วได้กัน
โอ้ได้กันแล้วตัว
ได้กัน ได้แล้ว
โอ้ยได้แล้วตัวนี่
แล้ว จุงไปแล้วเนาะ
อ่าเอาไปเลย
เอาไปเลยเนาะ
เอาไปเลยเอาไปเลย นั่นมาสลดเจ้าของปรับ เรียบร้อย
เปลี่ยนมองตื้นอะไรบ้าง เปลี่ยนมองเปลี่ยนมองตื้นอะไรนะ เปลี่ยนมองตื้นทันทีเลย
เหลือตัวเดียวแล้วตะคอน นี่เด้ตัวหน่อย หมื่นเก้าพันห้า
ตัวแม่น่ะสองหมื่นสิบห้าร้อย
หน่อยบ่นี่ใหญ่หรือเปล่า พันห้า อุ้ยมันยืนก่อนก็มันไงเนาะ
มันก็ใหญ่อยู่ได้ใหญ่
มันสูง
สูงลงมาให้เราเบิ่งเบิ่งมันก็สูงเติบอยู่เด้
มันต้องสูงดอกมันต้องนี่ก็พูดแล้ว
สูงประมาณร้อย ร้อยร้อยห้าร้อยหก
ร้อยสิบ
มาดอกร้อยสิบนั่น
บ่บ่ฮอดก็แต่ร้อยพวมละ
เออแล้วพวมันลอยอยู่แล้วล่ะ ลอยยังบ่
แต่ละเม็ดนี่หนารถบ่มีบ่ ร้อยสิบก็บ่ใหญ่ปานใดเด้
แม่นี่ร้อยสิบ
เออนั่นนั่นว่าแม่นั่นร้อยสิบห้า
เก้า
แน่นตัวที่ได้รู้ว่า
อืม เอาแล้วเอาแล้ว
อ่าใช่ยัง
ถึกของไง
แจ้งวิชาว่าแจ้งนะ
เบอร์โทรแน่เบอร์โทรแน่ยังแล้ว ทั่วแล้วนี่ เบอร์โทรแน่เจ้าอยู่ไส บ้านโนนสูงหรือบ้านหน้า ว้า คนอยู่บ้านโนนสูง <laughs> โนนสูงใดวะ โนนสูงนี่เด้นี่บ่นี่บ่ ฮะ โนนสูงนี่บ่ เบอร์โทรแน่เบอร์โทรแน่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยใส่
เอาโตหน่อยขึ้น คือว่า
แสนห้า สูงคัก เบอร์โทรแน่เบอร์โทรแน่ มีบ่
มีอยู่ครับ
อ่ามีนามบัตรด้วย
มีครับ
นี่นามบัตรคุณบัวขาว อ่าเบอร์โทรศูนย์เก้าแปด หนึ่งสองสี่เจ็ด หก เก้าเจ็ด โอ้ให้อยู่บ่เนี่ย
นี่ มีเมียให้มันว่าหาเมียมันนั่นเนี่ยนี่อยากมีเมียเด่น
โอ้จะมีเมียแล้วเป็นหนุ่มแล้วเป็นบ่ มาแต่ไสกว่านี้
มาแต่ไกลอยู่
มาแต่ไกลยืนบ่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 วิธีเขตนี่ล่ะ
สิแต่งลายมันได้ก่อนเมียนี่หา
หาเมียให้เนี่ย
แต่งลายมันได้ก่อน
เทือละพันนี่ละ
โอ้แต่งเมีย
เรื่องแล้วแล้วเลยได้บ่ไปไกลอีกได้
แน่
สองเทือ
เทือเดียว
ก็เทือเดียว
เทือละพัน
สองเทืออยู่ครับ
อ๋อสองสองเทือ
ดาบเนี่ย
ดังยังอ่ะ
<laughs>
นี่นู่นนี่เท่าใดแล้วนะ
ล้านหนึ่งพี่น้อง
โอ้ล้านหนึ่ง
แสนหน่อยๆนี่นะ
แสนน้อย
เอาเบิ่งน้อยๆมัน
บ่ได้แพงครับ เย้มันนั่งกินเขาอยู่
โอ้คักแท้ ผสมเทอละพัน โอ้ โอ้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  ใหญ่แห้ง อยากได้เมียแล้วอยากได้เมีย
อยากได้เมียโตแล้วอยากเป็นหนุ่มแล้ว
ได้อยากได้ผัวฝรั่ง ได้อยากได้ผัวฝรั่งมาเด้อ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
สาวเมื่อแล้วบ่
อย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นอยู่จังหน่อยก่อน
จากนายจากนาย อุ้ยรถขนวัวรถขนวัวตา เดก้าสามร้อยหกสิบ โทโบ โอ้รถขนวัว ไปพ่วงอีกตัวนี่ โอ้รถขนวัวก็แต่งซิมก่อนซีรีส์ห้าร้อย เอฟ ซี เก้า เจ
น้องคิมน้องคิม
อ้าวน้องคิมวัวซิ่ง โอ้สุดจัดสุดจัดพี่น้องเอ้ย ขวัญใจลูก นายหอย ขวัญใจลูกนายหอย ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด วัวซิ่งวัวซิ่ง อุ้ยกระจกแต่งหน้าซ่า โอ้ยเบรกเทฟฟี่ ยางเรเดียน